รีวิวน้ำหอมนะครับ Alexandria Fragrance Game Time นั่นเองนะครับกลิ่นนี้นะครับจะมีความน่าสนใจยังไงบ้างนะครับ ถ้าพร้อมไหมเนี่ย ไปดูเลยครับ สวัสดีครับ ผม Jamesitth นะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมารีวิวน้ำหอมนะครับจากบ้านของ Alexandria Fragrance อีกเช่นเคยนะครับ ก็เป็นบ้านที่ผมรู้สึกว่าผมเคยทำคลิปไปเมื่อ สิ้นปีที่ผ่านมาเนาะแล้วก็ในปัจจุบันนี้ในตอนที่ผมถ่ายคลิปนี้เนี่ยผมก็รู้สึกว่าผมอยากเอาบ้านบ้านเนี้ยมารีวิวอีก แล้วก็ผมก็เขาเรียกว่าอะไรกลับมาลองใช้น้ำหอมของเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จากหลอดแบ่งอีกเช่นเคยแหละที่ผมซื้อมาแล้วก็ผมไปหาในกลุ่มมาว่ามีใครที่แบบว่าจะหาหลอดแบ่งให้เราได้บ้างหรือว่าจะแบ่งน้ำหอม แล้วมาเป็นหลอดแบ่งให้ผมได้บ้างนะครับผมก็ได้มาหลายๆกลิ่นนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีประมาณ 30 กลิ่นได้แล้วนะครับ ที่เป็นหลอดแบ่งเนาะแล้วก็ที่เป็นตัวขวดเต็มอย่างนี้ด้วยนะครับ ขวดเต็มเนี่ยมีประมาณ ถ้าทุกคนเห็นข้างหลังได้ก็ประมาณ 2-3 กลิ่นเนาะแต่ว่าหลอดแบ่งเนี่ยรวมกับขวดเนี่ยก็ประมาณ 30 กลิ่นได้แล้วนะครับ แล้วก็มี wish list ที่อยากจะลองอีกประมาณ 20 กว่ากลิ่นเลยนะครับก็ถือว่าเยอะมากแต่ว่าบ้านบ้านนี้เนี่ยเขาก็เป็นน้ำหอมที่ให้แรงบันดาลใจมาจากน้ำหอมตัวดังๆเนาะซึ่งตัวนี้เนี่ยก็เป็นชื่อว่า Game Time ครับซึ่งเป็นน้ำหอมที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากตัว Maison Francis Kurkdjian Baccarat Rouge 540 เนาะแล้วก็อีกตัวนึงคือ Creed Aventus แล้วก็เอา 2 DNA เนี่ยมา blend รวมกันนะครับเป็นกลิ่นของ Game Time นั่นเองครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นกล่องล็อตใหม่ที่เป็นกล่องล็อตใหม่นะครับที่พี่ในกลุ่มเนี่ยเขาก็เป็นคน pre-order เข้ามาให้พวกเรานะครับแล้วก็กล่องก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับก็จะมีความเป็น niche มากๆพอสมควรแล้วก็นี่เนี่ยข้างในก็จะเป็นน้ำหอมนะครับแล้วก็น้ำหอมจะอยู่ข้างในแบบนี้นะครับซึ่งเราก็ถอดออกมาแบบนี้นะครับ มันก็จะถอดยากนิดนึงนะครับ แต่ว่ามันก็แน่นแหละมันก็ปลอดภัยดีนะครับ ก็ อย่างนี้นะครับออกมาเรียบร้อยนะครับ น้ำหอมก็ ขวดเนี่ยจะคล้ายๆกับตัวของ Dark Knight เลยนะครับ ที่ผมรีวิวไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วมั้งไปดูที่ตัวไอข้างบนนี้ได้นะครับ Dark Knight ครับแล้วก็มีตัว Scion แต่ว่า Scion เนี่ยล็อตขวดเนี่ยอันนั้น Scion จะเป็นล็อตขวดเก่าเนาะเนี่ยจะเป็นล็อตขวดใหม่นะแต่ว่าเป็น 55 ml เท่ากันนะครับ โน้ตของตัว Game Time ตัวนี้ในเว็บของ Alexandria มันไม่มีเนาะแต่ว่า Main Course ที่เขาบอกไว้ตรงหน้าขวดเนี่ยก็จะมี Warm Spicy Sweet แล้วก็ Citrus นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไม่พูดเรื่องโน้ตแล้วกันเพราะว่าเขาไม่ได้บอกไว้เนาะแต่ว่าเราจะมาฉีดลองกลิ่นกันเลยกันว่ามันจะเป็น Baccarat Rouge 540 กับ Creed Aventus ที่ blend รวมกันแล้วโอเคไหมนะครับ เดี๋ยวจะฉีดไปตรงแขนฝั่งนี้เลยนะ ให้ดูสเปรย์ด้วยนะครับ โอเค อันนี้สเปรย์เดียวพอนะครับ เพราะรู้สึกว่าสเปรย์ออกมาเต็มแล้วก็ฟุ้งกระจายดีมากๆนะครับ ช่วงเปิดมาเนี่ยรู้สึกว่าจะมีความเป็น Baccarat Rouge 540 ที่เป็นแบบว่า มีความถุงมือยางอ่ะแต่ว่าความหวานยังไม่ได้ออกไปมากนะครับ แล้วก็มีความ citrus มีความสดชื่นของสับปะรดจาก Creed Aventus อยู่นะครับ แล้วก็ กลิ่นควันๆของ Creed Aventus เนี่ยก็มีออกมาพอสมควรนะครับ คือช่วงแรกเนี่ยผมรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อย balance เท่าไหร่ระหว่าง Baccarat Rouge 540 กับ Creed Aventus เนาะถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย Creed Aventus ประมาณ 60% ครับ แล้วก็ Baccarat Rouge 540 ประมาณ 40% เนาะในช่วงแรกนะครับ แล้วก็มีความอมเปรี้ยวๆแบบสับปะรดของเบอร์กามอตอะไรพวกนี้แล้วก็blackcurrant ที่มีความ fruity จาก Creed Aventus อยู่ช่วงแรก Baccarat Rouge 540 จะไม่ค่อยออกสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าพอทิ้งไปประมาณ 30 นาที 1 ชั่วโมงอะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่า ความเป็น Baccarat Rouge 540 มันเริ่มเข้ามามากขึ้นทำให้เป็นกลิ่นที่ มีความเป็นถุงมือยาง มีความเป็นน้ำตาลไม่ไหม้มีความเป็นแอลมอนด์อย่างเงี้ยเข้ามามากขึ้นทำให้รู้สึกว่าช่วงหลังเนี่ยจากที่ Creed Aventus เนี่ยนำอยู่ประมาณ 60%เนาะแล้วก็ Baccarat Rouge 540 40%ช่วงหลังจะเป็น Baccarat Rouge 540 ประมาณ 60%แล้วก็ Creed Aventus ประมาณ 40%แต่ว่ามันจะมีความแบบ well balance อยู่ที่แบบช่วงแรกมีความแบบมาสูสีกันมากๆเลยทั้งช่วงแรกแล้วก็ช่วงหลังครับคือกลิ่นไม่มีการเปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่เพียงแต่ว่าเขาก็มีแบบช่วงนี้ก็แบบ Baccarat Rouge มากกว่าช่วงนี้ก็ Creed Aventus มากกว่าอะไรเงี้ยบนผิวผมนะ แล้วก็ในเรื่องโน้ตเนี่ยผมรู้สึกว่ามันก็ตรงตามนั้นเลยก็คือ Creed Aventus โน้ตมีอะไรบ้างก็เป็นประมาณนั้นอยู่เพียงแต่ว่าเขาจะเอาโน้ตหลักๆของ 2 กลิ่นเนี่ยมา blend รวมกันก็อย่างที่บอกไปแล้วว่า Creed Aventus ก็มีสับปะรดจะมีblackcurrant จะมีเบอร์กามอตมีความสดชื่นอะไรพวกนี้ของ citrus นะครับแล้วก็ จะมีกลิ่นไม้ woody note ครับแล้วก็มี birch ที่เป็นกลิ่น incense เป็นกลิ่นควันๆอะไรพวกนี้อยู่นะครับส่วน Baccarat Rouge 540 เนี่ยจะมีพวกโน้ตแอลมอนด์ครับจะมีพวก sweet เนาะน้ำตาลไม่ไหม้อะไรพวกนี้ครับแล้วก็จะมีพวกกลิ่นถุงมือยางอะไรประมาณเนี้ยซึ่งแบบว่า blend รวมกันได้ค่อนข้างจะดีมากๆ แล้วก็เป็น DNA ของ 2 กลิ่นที่ทุกคนชอบนะครับคือกลิ่นนี้เนี่ยถ้าคุณไปเปรียบเทียบกับตัว Creed Aventus เนี่ยในเรื่องของการติดทนนานเนี่ย Creed Aventus นี่คือสู้ไม่ได้เลยครับกลิ่นนี้คือติดทนนานมากกว่า แล้วก็ ในเรื่องของการกระจายตัวเนี่ยมันจะมีความเป็น Baccarat Rouge 540 อยู่ ในเรื่องของการกระจายตัวเนี่ยมันจะมีความเป็น Baccarat Rouge 540 อยู่ ก็คือว่า บางทีก็ได้กลิ่น คือช่วงแรกเนี่ยจะได้กลิ่นชัดประมาณ 30 นาทีแรกนะครับ แล้วก็ช่วงหลังเนี่ยจะได้กลิ่นบ้างไม่ได้กลิ่นบ้าง ก็เป็น DNA ของกลิ่นของแบบ Baccarat Rouge 540 เนาะ ไอ้ Baccarat Rouge 540 ที่ผมพูดถึงเนี่ยอยู่เป็นตัว Eau de Parfum นะครับ เพราะว่าผมยังไม่เคยลองตัว Extrait de Parfum เนาะก็กลิ่นเนี้ยผมคงไม่ต้องพูดในเรื่องของกลิ่นเยอะแหละ เพราะว่าทุกคนน่าจะจินตนาการออกว่าตัว Baccarat Rouge 540 เป็นยังไงเนาะ แล้วก็ตัว Creed Aventus เป็นยังไง แล้วก็เอามา blend รวมกันประมาณนั้นเลยครับ มาพูดถึงในเรื่องของการ สถานการณ์กันบ้างแล้วเนาะสถานการณ์ของกลิ่น Game Time กลิ่นเนี่ยผมรู้สึกว่าออฟฟิศก็ยังใช้ได้เหมือนกับตัว Aventus แล้วก็ตัว Baccarat Rouge 540 เพราะว่า 2 กลิ่นเนี้ยทุกคนก็ชอบใช้ในออฟฟิศเนาะหรือว่าชอบฉีดไปเรียนชอบฉีดไปทำงานอะไรเงี้ยกลิ่นนี้ก็ฉีดได้เหมือนกันครับ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าเซ็กซี่จนเกินไปจนแบบว่าเตะจมูกมากจนเกินไปหรือแบบไม่ได้รู้สึกว่าแบบ กระจายตัวแรงเวอร์อะไรมากจนเกินไป ก็เป็นการกระจายตัวที่กำลังดีเป็นการแบบติดทนที่แบบติดทนนาน แต่ว่าแบบไม่ได้ รู้สึกว่ามันแบบไม่เหมาะกับออฟฟิศอะไรขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ในเรื่องของไปเดทเนี่ยผมรู้สึกว่าเดททั้งกลางวันทั้งกลางคืนเนี่ยกลิ่นนี้คือเหมาะมากๆนะครับคุณก็จริงๆแล้วผมรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นที่ต้องฉีดแบบ 4-5 สเปรย์นะประมาณ 2-3 สเปรย์ก็โอเคแล้วนะครับ แล้วก็ในเรื่องของแบบ งานพิการงานสังคมเนี่ยกลิ่นนี้ก็ทำได้เหมือนกันเพราะว่ามันเป็นกลิ่นที่โอเคมีความแบบหรูหราเนาะแล้วก็มี DNA ของน้ำหอมกลิ่นแพงๆอยู่เพราะฉะนั้นก็งานทางการงานสำคัญเนี่ยกลิ่นนี้ก็คือแบบสบายๆมากๆเลยนะครับอยู่ที่ผมรู้สึกว่าสถานการณ์ต่างๆที่ผมพูดไปเมื่อกี้เนี่ยมันเหมาะทั้งหมดเลยแล้วก็สถานการณ์ทั้งหมดที่แบบคุณจะนึกออกว่า Creed Aventus กับ Baccarat Rouge 540 มาฉีดในวาระโอกาสไหนได้ก็คือแบบครบทุกอย่างอยู่ในขวดนี้หมดแล้วนะครับเพียงแต่ว่าก็อยู่ที่ปริมาณสเปรย์ของคุณเนาะว่าคุณจะฉีดกี่สเปรย์แล้วคุณจะฉีดไปไหนเนาะแล้วก็มาพูดถึงเรื่องของการกระจายตัวการติดทนนานกันบ้างครับอย่างที่บอกไปแล้วนะว่าการกระจายตัวของเขาเนี่ย บนผิวผมเนี่ยผมวันนี้นะผมฉีดในเสื้อผ้าด้วยนะครับการกระจายตัวของเขาเนี่ยจะดีประมาณ30 นาทีแรกเนาะจนถึงแบบประมาณ1ชั่วโมงแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยมันจะเป็นกลิ่นที่มีความแบบเดี๋ยวก็ได้กลิ่นเดี๋ยวก็ไม่ได้กลิ่นมันเป็น DNA กลิ่นของแบบ Baccarat Rouge 540 อะไรประมาณนั้นอยู่นะครับแล้วก็ในเรื่องของการติดทนนานเนี่ยผมรู้สึกว่า ติดทนนานพอสมควรก่อนที่จะมาถ่ายวันนี้เนี่ยผมก็ฉีดตอนนอนไปแล้วเป็นประมาณแบบสเปรย์หนึ่งเต็มๆนะครับเหมือนเมื่อกี้แหละก็รู้สึกว่าติดทนนานถึงเช้าเหมือนกันรู้สึกว่าประมาณ10 ชั่วโมงได้แต่ว่าเพียงแต่ว่าการกระจายตัวเขาจะแบบไม่ได้เป็นการกระจายตัวที่รุนแรงหรือว่าได้กลิ่นตลอดเวลาอะไรขนาดนั้นนะครับ โอเคนะครับมาให้ในเรื่องของคะแนนกันบ้างแล้วกันเนาะในเรื่องของ scent เนี่ยผมรู้สึกว่าผมชอบมากๆเพราะว่าตัว Creed Aventus เนี่ยผมก็ชอบอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตัว Baccarat Rouge 540 ถึงผมจะไม่ได้ชอบมากขนาดนั้นแต่ว่ารู้สึกว่ามันเป็น DNA ของ2กลิ่นเนี้ยที่ blend กันได้ดีมากๆดีกว่าตัว Tuscan King ของบ้านนี้ที่มันเป็นตัว Tom Ford Tuscan Leather กับตัว Creed Aventus เนาะผมรู้สึกว่ากลิ่นนั้นอะผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบตัว DNA ของ Tuscan Leather เท่าไหร่ ในความคิดของผมนะอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับชอบกลิ่นของ Creed Aventus แต่ว่าตัว Tuscan King เนี่ยมันจะให้กลิ่นของ Tuscan Leather ที่มากกว่าตัว Creed Aventus ประมาณ Tuscan Leather ประมาณ 80% ได้เลยแล้วก็ Creed Aventus ประมาณ 20% เองนะครับแต่ว่ากลิ่นนี้เนี่ย ประมาณ 60-40% ก็แบ่งๆกันรู้สึกว่าเป็นกลิ่นที่ well balance มากๆแล้วก็เป็นกลิ่นที่หอมมากๆเพราะฉะนั้นจะให้คะแนนที่ 9.5 เต็ม 10 นะครับในเรื่องของ scent เนาะแล้วก็ในเรื่องของ projection เนี่ยผมขออนุญาตให้คะแนนน้อยกว่าหน่อยแล้วกันเพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็น projection ที่ผีเข้าผีออกพอสมควรครับก็เลยจะให้คะแนนที่ 7.5 เต็ม 10 นะครับ longevity เนี่ย longevity บนผิวผมเนี่ยถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับ ก็เลยจะขอให้คะแนนที่ 9 เต็ม 10 นะครับ แล้วก็ presentation เนี่ย presentation กล่องเนี่ย ผมก็ชอบมันมากๆ เพราะว่ามันมีความเป็น niche quality มากๆ แล้วก็ตัวขวดเองเนี่ย มีความมินิมอลนะครับ ฝาเป็นไม้ ขวดแบบมินิมอล ขวดเล็กๆ แบบนี้นะครับ ผมแบบชอบมากๆ presentation เนี่ยจะขอให้ที่ 10 เต็ม 10 เลยนะครับ แล้วก็ value for money เนี่ย กลิ่นนี้เนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับ เหมือนตัว Dark Knight เลย เหมือนตัว Scion เลย เพราะว่ามันเป็นกลิ่นที่ให้แรงบันดาลใจมาจากน้ำหอมตัวดังๆเนาะ เพราะฉะนั้นก็ราคาเนี่ยถือว่าแบบต่างกันลิบลับมากๆครับ Creed Aventus ถ้าคุณหาดีๆก็ประมาณ 7-8 พันแล้วอ่ะ แล้วก็Baccarat Rouge 540 เป็น Eau de Parfum อย่างเงี้ย คุณก็แบบเกือบหมื่นได้นะครับ แต่ว่ากลิ่นนี้เนี่ยอยู่ใน 55 ml แต่ว่าคุณจ่ายเพียงประมาณ 2,000 ต้นๆเองนะครับ ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆครับ Value for Money เนี่ยผมก็จะให้ 10 เต็ม 10 เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันครับ ผมก็จะ มารีวิวนะครับ ผมก็มี plan ไว้ว่าจะรีวิวตัวอื่นๆของบ้าน Alexandria Fragrance อีกนะครับ แต่ว่าต่อไปนี้เนี่ยอาจจะมีแบบว่าอาจจะเป็นหลอดแบ่งซะส่วนใหญ่แล้ว เพราะว่าผมก็ลองไปเรื่อยๆก่อนนะว่าชอบกลิ่นไหนก็ค่อยซื้อกลิ่นนั้น เพราะว่า 55 ml เนี่ยก็ 2,000 ต้นๆใช่ไหมแต่ว่า 30 ml เนี่ยก็ประมาณพันกลางๆ แต่ว่าผมรู้สึกว่าถ้าเป็นสายสดชื่นเนี่ยผมก็ยังอยากได้แบบ 55 ml อยู่มากกว่า เพราะว่ามันเก็บได้นานมากกว่า แล้วก็ใช้ได้นานมากกว่าอะไรเงี้ยกว่าจะหมดก็น่าจะนานอยู่ เพราะว่าอันนี้ก็ฉีดไปไม่กี่ครั้งเองแล้วผมก็มีน้ำหอมเยอะพอสมควรเพราะฉะนั้นก็อยู่ได้นานมากๆนะครับ ก็เลยคุ้มค่าคุ้มราคามากๆ แล้วก็อยากจะรู้ความคิดเห็นของทุกคนนะครับ ว่าเคยใช้ Game Time กลิ่นนี้ไหมครับ มันมีความเป็น Creed Aventus มันมีความเป็น Baccarat Rouge 540 มากน้อยแค่ไหนนะครับ มาพูดคุยมาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด subscribe นะครับ ที่สำคัญก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับสำหรับวันนี้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ